ครับสวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราจะมาดูในส่วนของกระบอกสูบ2ทางนะครับ คราวแล้วนะครับที่เราลงวงจรเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยนะครับครูก็ได้อธิบายแล้วว่าในส่วนของกระบอกสูบ แบบ2ทางเนี่ย เวลานำมาใช้งานจริงในวงจรเนี่ย จะเห็นได้ว่าเราจะนิยมนำ วาล์วนะครับ5/2 หรือ4/2นะครับตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นวาล์ว4/2นะครับแล้วก็ในส่วนของอีกตัวนึงนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นวาล์ว5/2นะครับอันนี้คือจะนิยมนำมาใช้คู่กับกระบอกสูบแบบ2ทางนะแล้วเราจะเรียกวาล์วตัวนี้ว่าเป็นเมนวาล์วนะครับหรือวาล์วหลัก นะแล้วก็ในส่วนของการตั้งชื่อนะครับเราก็จะตั้งชื่อตามกระบอกสูบนะครับอย่างเช่นกระบอกสูบที่1เราก็จะตั้งวาล์วตัวนี้ว่า 1.1 นะครับถ้าเป็นกระบอกสูบที่2เราก็จะตั้งชื่อวาล์วตัวนี้ว่าวาล์ว 2.1 นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของเมนวาล์วที่ถูกนำมาใช้งาน ในส่วนของการทำงานของวาล์วแบบ5/2 จะใช้วิธีการสลับกลุ่มลมนะครับที่จะเข้าไปเป็นสัญญาณ นะอย่างตอนนี้สายนี้มีลมนะครับ ถ้าเกิดสัญญาณเข้าที่บริเวณด้านนี้นะครับ ก็จะสั่งให้ วาล์วเนี่ยทำงาน1ตำแหน่งนะครับถ้าเกิดสลับด้านกัน มันก็จะสั่งให้การทำงานอีก1ตำแหน่งจะทำงานสลับนี้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อควบคุมให้ลูกสูบเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่เข้าออกนั้นตอนนี้จะลองต่อวงจรแบบ ง่ายๆให้พวกเราดูนะสลับกลุ่มลมธรรมดา นะครับสลับกลุ่มลมแบบธรรมดา นะอันนี้ลักษณะวงจรแบบ ง่ายๆนะครับณขณะนี้เราเปลี่ยนนะครับวาล์วนะโดยใช้วาล์ว3/2นะครับควบคุมการทำงาน2ตัวโดยที่ยังใช้ เมนวาล์วกับกระบอกสูบ2ทางเนี่ย ตามปกติทีนี้เวลาสั่งการเนี่ยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนกลุ่มลมนะครับโดยใช้ สวิตช์ทั้ง2ตัวนะครับกด มันก็จะทำให้ลมเนี่ย เปลี่ยนทิศทางนะครับการเข้าออกใน กระบอกสูบนะครับในส่วนต่อมานะครับถ้าต้องการให้เกิดการเคลื่อนที่กลับอัตโนมัติเราจะใส่วาล์วลูกกลิ้งเข้าไปที่ในส่วนของวงจรตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนวาล์วตัวนี้นะครับ มาดูการทำงานนะครับ กดสวิตช์นะครับสตาร์ทนะครับ สังเกตว่าเมื่อแตะกับสวิตช์ลูกกลิ้งปุ๊บนะครับ ลมจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ การไหลในส่วนของกระบอกสูบแบบ 2 ทาง ก็จะทำให้กระบอกสูบแบบ 2 ทางเนี่ย นะครับ ลูกสูบหรือก้านสูบก็จะเคลื่อนที่กลับนะครับ ถ้าเรากดสตาร์ทใหม่ นะครับ ก็จะกลับนะ ครับนี่ก็เป็นกระบอกสูบนะครับแบบ 2 ทางนะครับทำงานเคลื่อนที่กลับโดยอัตโนมัตินะครับ โดยนำวาล์ว ลูกกลิ้งนะครับ3/2เข้าไปใส่นะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับก็ให้พวกเราศึกษาในวงจรอัตโนมัติสูบเดียวไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้ลองวาดวงจรแล้วก็เขียนหลักการทำงานดู สัปดาห์หน้าเราก็จะเพิ่มเติมอุปกรณ์อื่นๆวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ